กลับมาพบ
มารับถอยหลังกันต่อนะฮะกับงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ครับ วันนี้อย่างที่บอกไปครับว่ามีผลออกมาแล้วนะฮะสำหรับ week ที่ 6 นี้
จ้ะ
โหวต2ช่องทางผ่านทางหน้าเว็บไซต์และก็ผ่านทาง TikTok มาดูสักหน่อยนะฮะว่าทั้งหมด 8 แคนดิเดตนั้นนะครับในส่วนของ 8 KA มีใครนำกันบ้างน้องแพรวนี่
ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ KA แรกกันเลยดีกว่า LGBTQ ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะด้านหน้าจอเลยก็คือปายปายโอริโอค่ะ
ฮะ
ยังคงนำอยู่ค่ะ
โอ้โห ครับผม
แล้วก็ตามมาด้วยโยชิรวมถึงซานิด้วยและสาขาที่
ฮะ
2 ค่ะสำหรับนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมค่ะ
นี่ยังคงเป็นคนเดิมนะครับผมในส่วนของนุนิวชวรินทร์ครับ
จ้า อุ้ย
ตามมาด้วยเจมีไนน์ฮะและก็ตามมาด้วยบิวกินพุทธิพงศ์ครับผม
ค่ะ
นี่ในส่วนของหน้าบ้านนะ
หน้าบ้านอย่างที่บอกไปว่าเป็น 2 ช่องทางเท่านั้นค่ะก็คือด้านหน้าของเว็บไซต์แล้วก็
ครับ
TikTok นั่นเองค่ะ
ต่อมานะฮะในส่วนของ
ค่ะ
KA3 กันบ้างครับผม T-POP ยอดนิยมฮะ ยังนำโด่งอยู่นะสำหรับ
อ่ะ
Proxy นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยนี่เลยครับผม Trinity นะครับ Bus นะฮะนี่ For Eve นะครับ
อุ้ย จ้ะ
Atlas และก็ Pixie ครับผม
โอ้เรียกว่าผลแต่ละวีคเนี่ยโหดูเดือดจริงๆค่ะมาถึงอีกสาขาหนึ่งเลยดีกว่าสำหรับสาขา
ฮะ
Beauty Queens of the Year นั่นเองจ้า
ครับ
อันดับที่ 1 ยังคงเป็นแอนโทเนียโพซิลแล้วตามมาด้วยรักสุรักค่ะซึ่งในวีคนี้แซงฝ้ายพิรยาค่ะและก็น้ำตาลชริตานั่นเองค่ะ
อืม ตองครับผมต่อมาฮะในส่วนของ Influencer of the Year นั้นนะครับโอ้โห
จ้ะ
คู่หนุ่มสองคนนี้ยังคงแบบเนื้อหอมเหมือนเดิมนะฮะคาเลนและก็จองนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยเกตแกสไลเดอร์ครับเบสดักวนีฮะแล้วก็เป็นในส่วนของเทพลีลาครับผมโกเวนโกนะครับแล้วก็ก้อยนัตตี้ดรีมครับ
ยังคงครอง ค่ะ อุ้ย นี่แค่หน้าบ้านเท่านั้นค่ะมาที่ส่วนของนักแสดงหญิงยอดนิยมกันเลยดีกว่า
จ้ะ ฮะ
คนนี้ก็ยังครองอยู่เช่นเคยค่ะสำหรับฟินสโรชาแต่ว่าอันดับที่
เนาะ
2 ก็คืออาอายแล้วก็ในส่วนอันดับที่ 3 ก็คือพิงพลอยค่ะซึ่งแซงแอปทักษะออนขึ้นมาและก็ลำดับต่อไปก็คือเบลล่าและใบเฟิร์นจ้า
ครับ ถูกต้อง ครับผมส่วนของนักแสดงชายยอดนิยมนะฮะตอนนี้เนี่ยโอ้โหมีการแซงแล้วนะเห็นไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอนนี้เนี่ยคุณซีพฤกษ์นะครับผมแซงคุณแจมไปเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นมานั่งบัลลังก์อันดับหนึ่งเหมือนเดิมหลังจากผ่านไป2วีคนะฮะที่หนุ่มแจมแซงเข้าไปนะครับผมตามมาด้วยอันดับ3นะฮะเป็นหนุ่มโฟร์นะครับผม4เป็นนนกุลนะฮะ5นะครับผมเป็นหนุ่มซีทวินันท์และก็6เป็นหนุ่มจิมมี่นะครับ
เฮ้ย ค่ะ ค่ะ โอ้โหมากันที่สาขาคู่จิ้นยอดนิยมค่ะสาขาสุดท้ายค่ะคนที่ได้อันดับ
จ้ะ
1 ยังคงครองอยู่ที่ฟรีนเบกกี้ค่ะแล้วก็อันดับ 2 ตามมาติดๆเลยสำหรับซีนูนิวแล้วก็เพิร์ชชิมอนแจมฟิล์มเจมินายโฟนและก็จิมมี่ซีจ้ะ
ครับผมแน่นอนครับว่าในส่วนของรางวัล Popular Vote นั้นนะฮะคุณผู้ชมยังสามารถโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนะฮะแล้วก็ไปลุ้นรางวัลพร้อมกันในวันที่ 28 นะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของช่องทางการโหวตนั้นเห็นแล้วทางหน้าจอนะฮะ4 ช่องทางหลักด้วยกันชอบช่องทางไหนสะดวกช่องทางไหนโหวตช่องทางนั้น
ค่ะ